Welcome to Nopadol's Story Podcast.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้จะเอาหนังสืออีกเล่มหนึ่งนะครับ ซึ่งเพิ่งอ่านจบเหมือนกันนะครับ มารีวิว ก็เป็นแฟนหนังสือของคุณคิดมากมาตลอดนะครับ ต้องบอกว่า จริงๆมาเริ่มอ่านหนังสือในแนวของคุณคิดมาก แล้วก็หลายๆคนเนี่ยนะครับ ก็สักประมาณปี สอง ปีที่ผ่านมาเอง เหตุผลอย่างแรกที่สะดุดตาคือหนังสือกลุ่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือที่ส่วนใหญ่จะเป็น best seller นะ เป็นหนังสือที่คนชอบอ่านนะครับ ก็ก็ สนใจอ่ะ คือสนใจอยากรู้ว่า เอ๊ะทำไมหนังสือแนวนี้คนชอบอ่าน ก็พออ่านแล้วเออ มัน มันทำให้เราได้ความคิด ได้กลับมานั่งนึกเอ่อเรื่องราวของชีวิตได้ได้ดีพอสมควรทีเดียวนะ เอ่อ เริ่มต้นอย่างนี้ฮะ หนังสือชื่อว่ายากกว่าการได้มาคือการรักษาไว้นะ คุณคิดมากก็เป็นนักเขียน bestseller ระดับ top เลยนะ มีคนติดตามกว่า สอง ล้านคนนะ ไม่น้อยเลยนะครับ ผมคงไม่สามารถมา อ่านทั้งเล่มได้อยู่แล้วนะครับ แต่ผมเล่าธีมให้ฟัง ธีมหนังสือมันจะเป็นคำถามคำตอบครับนะ คราวนี้ผมเข้าใจว่าคำถามพวกนี้เป็นคำถามที่คุณคิดมากได้มาจริงๆแหละใน inbox นะครับ แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นความถามที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์นะ ความสัมพันธ์ แต่แทนที่ผมจะมานั่งถามตอบนะ ซึ่งซึ่งในหนังสือท่านไปหาอ่านเองนะ ผมอยากที่จะเอา quote สั้นๆที่เขียนในหนังสือแล้วผมชอบนะครับ เอามาเล่าให้ฟัง แล้วก็อาจจะมีความคิดเห็นส่วนตัว มีประสบการณ์ส่วนตัวเพิ่มเติมนะครับ อ่ะ ผมเริ่มต้นเลยนะครับ เอ่อ คำแรกนะครับ ที่คุณคิดมากเขียนในหนังสือเล่มนี้นะครับ ไม่ใช่คำแรกที่เขาเขียนนะ คำแรกที่ผมชอบเนี่ย คือบอกว่าการที่คำพูดของคนคนหนึ่งเนี่ย บอกว่าเราเป็นคนแบบไหนก็ตามเนี่ยมันไม่อาจเปลี่ยนให้เราเป็นคนอย่างนั้นไปได้ แค่คำนี้ผมก็ชอบละ ผมเป็นคนที่เคยสอนลูกๆนะครับ คือบางทีลูกๆเนี่ย upset นะ upset เช่น แบบเซ็งมากเลย วันนี้โดนเพื่อนว่าแบบนั้นแบบนี้ ผมก็จะถามลูกนะ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ ผมก็จะถามลูกบอกว่าแล้วลูกเป็นแบบนั้นป่ะ อุ้ย ไม่ได้เป็นซะหน่อย ผมก็จะบอกว่าเราห้ามคนอื่นไม่ได้หรอกลูก คือถ้าลูกไม่ได้เป็น ต่อให้คนทั้งโลกบอกว่าลูกเป็น มันก็ไม่ได้เป็นอยู่ดีอะนะ เขาก็อาจจะได้ข้อคิดไป แล้วผมว่าข้อคิดแบบนี้อาจจะใช้ เหมาะเวลาที่บางคนรู้สึกแย่รู้สึกดาวนะ ว่าโอ้โดนนายด่าว่าเราเป็นคนไม่ได้เรื่อง แล้วเราเป็นคนไม่ได้เรื่องไหมครับ ถ้าเป็นคนไม่ได้เรื่องเราก็ปรับปรุงตัวเองครับ ก็เป็นอย่างที่เขาด่าใช่ไหมเราก็ปรับปรุงตัวเอง แต่ถ้าไม่ใช่ไอ้นี่ด่ามั่วซั่ว ก็มันก็ไม่มีทางเปลี่ยนความเก่งของเราได้อะคือถ้าเกิดเราเป็นคนได้เรื่องอยู่แล้ว เราเป็นคนที่มีความสามารถอยู่แล้ว ต่อให้คนมาด่าว่าแกโง่แกโง่แกโง่ก็ก็ก็มันมันไม่ได้ทำให้เราโง่ลงนะครับ จากคำด่าเขาอะนะ เพราะฉะนั้นก็ลองมาคิดดูนะครับ อ่ะมาดู คำถัดไปนะครับ ผมอ่านให้ฟังก่อนแล้วเดี๋ยวเล่าความรู้สึกนะ เราเปลี่ยนแปลงคนอื่นไม่ได้หรอก การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นอย่างแท้จริง คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากภายในตัวของคนคนนั้นเอง อันนี้ก็ชอบครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยความทุกข์มันเกิดจากความพยายามที่จะไปเปลี่ยนคนอื่น คือเราอาจจะพยายามได้จากการที่ใช้อำนาจนะ เอาเรื่องลูกอีกเหมือนกัน เราไปบังคับลูก ลูกต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ ลูกก็คงทำอ่ะ เพราะว่าเขาอยู่ภายใต้ authority เรา เขาไม่ทำก็โดนเราดุนะ หรือบางคนก็อาจจะโหดร้ายตีเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่ามันไม่ได้เปลี่ยนตัวตนเขาหรอกนะ ถ้าเราอยากให้ลูกเปลี่ยนจริงๆ เราต้องทำให้เขารู้สึกอยากจะเปลี่ยนเอง มันมีหนังสือเล่มนึงที่พูดถึงเรื่องของ how to change mind เลยนะชื่อ Catalyst เดี๋ยววันหลังจะมารีวิวให้ฟังแล้วกันนะครับ แต่เรื่องนี้เป็นเป็นเป็นเรื่องที่ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับ อันถัดไปนะฮะคือเขาพูดถึงจริงๆมันเป็นคำถามนะครับว่า ไม่ค่อยมีเพื่อนแล้วก็มีเพื่อนที่พอคุยได้แต่ไม่สนิทเหมือนเพื่อนเกาะเพื่อน ในโรงเรียนเดิมควรจะย้ายกลับไปไหมอะไรเงี้ยนะ คือจริงๆเขาก็คุณคิดมากบอกว่าอย่าไปย้ายเลยนะครับนะ เพราะว่า สุดท้ายอ่ะยังไงก็ตามเนี่ยเพื่อนสนิทเนี่ยมันก็เกิดจากการที่ไม่สนิทมาก่อนนะคือคำพูดเขียนไว้ว่าที่สำคัญอย่าลืมเผื่อใจในความไม่สนิทด้วยเพราะบ่อยครั้งเพื่อนที่สนิทที่สุดก็มาจากเพื่อนที่ไม่เคยสนิทเลยตั้งแต่ตอนแรก เอาตรงๆผมต่อให้นะคือถึงถึงจะไปอยู่กับเพื่อนสนิทเดี๋ยววันนึงมันก็ต้องแยกกันนะใช่ไหมคือจะไปอยู่อะไรล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามหาลัยก็เข้าไปคนละที่แล้วแล้วยังไงเราต้องย้ายมหาวิทยาลัยไปอยู่กับเพื่อนสนิทเราอีกเหรอ แล้วถ้าสมมติว่าย้ายได้เสร็จปุ๊บทำงานอีกอะพอเพื่อนสนิทเขาจะไปทำงานที่นั่นเราต้องคือเราไม่ได้ใช้ชีวิตกับเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนั้นอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นบางทีเนี่ยการที่เราไปเจอคนใหม่ๆเราก็อาจจะได้เพื่อนสนิทกลุ่มใหม่ๆ ผมอาจจะไม่ใช่คนที่ย้ายโรงเรียนบ่อยนะ แต่ผมก็มีเพื่อนสนิทในสมัยประถมนะก็คือโอ้โหไปไหนไปกันเลย แต่พอมัธยมเราไปคนละทางก็ไปเจอเพื่อนสนิทสมัยมัธยม คือสนิทกันมากนะครับแต่พอมหาวิทยาลัยก็ไปคนละคณะผมก็ไปเจอเพื่อนสนิทที่อยู่ในมหาวิทยาลัยอีกนะ พอจบมหาวิทยาลัยปุ๊บไปทำงานก็กระจายกันไปนะผมก็เจอเพื่อนสนิทที่ทำงาน ต่อไปไปเรียนเมืองนอกก็ไปเจอเพื่อนสนิทที่เมืองนอกคือคือชีวิตมันจะเป็นแบบนี้ครับคือตอนนั้นก็ก็ก็สนับสนุนเห็นด้วยนะครับบางทีเราต้องยอมรับความไม่สนิทแหละเพื่อนสนิทมันก็มาจากคนที่ไม่รู้จักกันมาก่อนทั้งนั้นนะ อ่าอีกอันหนึ่งคือ การเปลี่ยนแปลงคนอื่นเป็นเรื่องยากหากทำได้เราเริ่มเปลี่ยนแปลงจากตัวเองเสียก่อน เปลี่ยนแปลงในการทำในส่วนของเราให้ดีเปลี่ยนแปลงในการใส่ใจแค่หน้าในหน้าที่ของเราอ่า เหมือนกับข้อเมื่อกี้ฮะแต่เมื่อกี้เราบอกว่าคนจะเปลี่ยนได้มันจะต้องเปลี่ยนจากข้างในนะ เพราะนั้นถ้าเกิดเราอยากที่จะเปลี่ยนใคร มันยากครับไปบังคับเขาก็เปลี่ยนได้แต่เปลือกไม่ได้เปลี่ยนที่ตัวตนเขาเนี่ยเพราะนั้นอย่างแรกที่เราจะสามารถเปลี่ยนได้คือเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อนนะ ถ้าเราทำได้แค่นั้นก็ต้องต้องปล่อยวางอะนะคือคือทำให้มันดีที่สุดภายภายใต้สิ่งที่เราควบคุมได้สิ่งที่เราควบคุมได้นะครับ โอเคนะ มาดูคำถัดไปนะครับ มีหลายคำเลยนะ ไม่รู้จะจบภายในครั้งเดียวหรือเปล่าด้วยซ้ำนะ แต่ว่าเดี๋ยวลองดูก่อนนะ เพราะอะไร ที่เป็นตัวตนของเราจริงๆ มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นจากตัวของเรา คนอื่นต่อให้หวังดีไม่มีทางรู้ดีกว่าตัวของเราเองจริงๆ คือคำคำแนะนำคำนี้เนี่ย มัน ผมว่านะเป็นคำที่ลึกซึ้งอะ่ะ คือ พูดง่ายๆว่า ไม่มีใครรู้จักตัวเราเองเท่ากับตัวเรานี่แหละนะ ต่อให้คนบอกว่าเธอฉันรู้นะว่าเธอเหมาะกับการเป็นสถาปนิกมากเลย ก็ฉันไม่เหมาะอะแต่เธอวาดรูปเก่งนะ วาดรูปเก่งไม่ได้แปลว่าต้องเป็นสถาปนิกนี่หว่า คือบางบางทีเราเราเขว เพราะว่าคนพูดแต่คนพูดเขาอาจจะไม่ได้มีความ มีจิตใจไม่ดีกับเรานะเขาอาจจะพูดด้วยความหวังดีเป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นเพื่อนเป็นอะไรก็ตามเนี่ย แต่บางครั้งเนี่ยต่อให้หวังดีที่เขาบอกอะ่ะไม่มีทางรู้ตัวเราได้ดีกว่าตัวเราเองจริงๆหรอกแล้วเราไม่ชอบจริงๆก็ต้องบอกเขานะครับ โอเคนะ ถัดไปครับการเปิดใจรับฟังความคิดเห็นคนอื่นก่อนที่เราจะพูดอะไรออกไปอย่างน้อยทำให้ปากเราพูดช้าลงอย่างน้อยทำให้เราได้รับฟังก่อนที่จะพูด คือจริงๆคนเอ่อเขาเรียกว่า คุณคิดมากอาจจะเขียนเรื่องของความสัมพันธ์นะแต่ความสัมพันธ์ไม่จำเป็นต้องเป็นคู่รักอย่างเดียวความสัมพันธ์กับเจ้านายกับลูกน้องความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับพ่อแม่ลูกนะ จริงๆคำถามนี้เป็นเรื่องของแบบว่าเอ๊ะทำไมคนชอบเราเข้าใจผิดว่าเราเนี่ยดุทั้งๆที่เราเนี่ยไม่ได้ดุซะหน่อยอะไรเงี้ย คือบางทีเราเป็นคนที่พูดแล้วไม่ฟังคนอื่นไงคนอื่นเขาก็รู้สึกหงุดหงิดกับเรารู้สึกว่าเราดุนะ อ่า เรื่องแรงบันดาลใจมั่งนะครับคำพูดนี้ฮะก็บอกว่าการที่เราจะหาแรงบันดาลใจของชีวิตเราเจอบางทีเราต้องเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองก่อน เพราะคำตอบที่ใช่จะได้มาจากการตั้งคำถามที่ถูกต้องอ่า คือจะอยู่ดีๆเกิดแรงบันดาลใจเลยเนี่ยอาจจะไม่ได้นะเพราะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องตั้งคำถามเช่น อะไรคือสิ่งที่เรารักอะไรคือสิ่งที่เรามีความสุขเวลาเราได้ทำนะครับอะไรคือสิ่งที่เราชอบอยากใช้เวลากับสิ่งนั้นเยอะๆนะครับอะไรที่ทำแล้วรู้สึกแป๊บเดียวเวลาผ่านไปเร็วจังพวกนี้มันจะเป็นแรงบันดาลใจเราเองนะฮะ อ่า คำถัดไปครับความจริงใจก็เป็นสิ่งที่เราวัดไม่ได้อีกการที่คนคนหนึ่งทำไม่ดีกับเราตรงๆเขาอาจจะจริงใจกับเรามากกว่าที่เขาแกล้งเข้ามาพูดดีๆจริงอย่างมากนะครับ คือบางทีเนี่ยคนเพื่อนที่ชอบว่าเรานะเฮ้ยเธองานเธอเนี่ยตรงๆนะไม่ได้เรื่องเราอาจจะเป็นคนที่แบบเฮ้ยทำไมมาว่ากันอย่างนี้วะเฮ้ยโหเซ็งว่าอะไรเงี้ยโกรธเขา แต่จริงๆเขาอาจจะมีความจริงใจกับคนที่มากกว่าคนที่บอกโอ้โหเธอ นี่เธออัจฉริยะหรือเปล่าเนี่ย และแอบมานินทาเราทีหลังโหงานห่วยแตกเลยแล้วเราก็หลงหลงคำนะโอ้ยคนนี้นี่แบบ เจ๋งเป็นเพื่อนที่ดีมากแต่เขาไม่จริงใจกับเราเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะไปวัดแบบว่าใครพูดดีกับเราแปลว่าจริงใจก็คงจะไม่ใช่นะครับก็คงจะไม่ใช่อ่า ถัดไปนะครับ ยิ่งเรามองความยิ่งเรามองเห็นความธรรมดาของความเศร้ามากเท่าไหร่ ความเศร้าก็ยิ่งทำร้ายเราน้อยลงเท่านั้น อันนี้เหมาะมากกับคนที่เศร้านะ คือถ้าเรามองว่าความเศร้าเป็นเรื่องที่ผิดปกติ เรายิ่งหนักเลยนะ ทำไมโลกจะโหดร้ายกับเราเช่นนี้ ทำไมเราไม่มีรักดีๆเหมือนกับคนอื่นๆบ้าง จริงๆ เอาเป็นว่าผมว่าคนอกอกหักน่าจะมากกว่าคนสมหวังมั้งนะครับ ไม่มีใครทำสถิตินะ แต่เดาเอานะครับ เพราะว่าโอกาสที่สมหวังมันน้อยอ่ะ จริงไหมฮะ เพราะว่า เอาน้อยคนมากนะที่แบบว่าเจอรักแรกของทั้งสองคน แล้วก็จะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไป หลายๆคนก็คือเจอกันครั้งแรกก็อาจจะมีการผิดหวัง ผู้ชายไม่ชอบบ้าง ผู้หญิงไม่ชอบบ้างนะ ถ้าเรามองว่าเป็นเรื่องธรรมดาเนี่ย ความเศร้ามันก็มันก็ยังมีนะ มันไม่หายหรอก แต่ว่ามันจะทำร้ายเราน้อยๆลง ก็เป็นเรื่องของปกติโลกมั้งที่ต้องอกหักอะ อารมณ์คล้ายๆแบบนั้นนะครับ อ่า มาดูอันถัดไปนะครับ วิธีการที่ดีที่สุดที่จะรับมือกับปัญหาต่างๆที่เข้ามา คือการมองว่าปัญหานั้นเป็นการบ้าน การบ้านที่อาจยาก การบ้านที่อาจหนัก แต่เป็นการบ้านที่มีคำตอบและคำเฉลยอยู่ ผมว่าเป็นการมองปัญหาที่เยี่ยมเลยนะ คือถ้ามองปัญหาเป็นปัญหาเนี่ยจะรู้สึกว่าโอ้แย่จังเลย แต่ถ้าเกิดมองเป็น assignment อะ เหมือนเหมือนเวลาเราเรียนหนังสือแล้วโจทย์ครูบอกเอาการบ้านไปทำอ่ะ เราก็จะแบบโอ้การบ้านยังไงยากจังเลยอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายมันมี solution อะนะเพียงแต่ว่าเราจะหามันเจอ อาจจะไม่เจอในครั้งแรกเท่านั้นเองนะ ถ้ามองในมุมนี้เป็นมองในมุมบวกนะ มองในมุมเชิงสร้างสรรค์นะครับ ก็เหมือนโจทย์ชีวิตมาให้เราแก้ครับนะชีวิตก็มีปัญหามาให้แก้อยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ ถัดไปครับ แน่นอนว่า ตอนที่สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้น ตอนนั้นเราทุกข์เพราะสิ่งนั้น แต่พอสิ่งนั้นผ่านไปแล้ว กลายเป็นเพียงอดีตแล้ว เราก็ยังเอาใจของเราตามไปทุกข์กับอดีตนั้น คือเราไม่รู้จักปล่อยวางพูดง่ายๆผมเคยพูดถึงเรื่องนี้นะครับ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวผมนะ คือคนเราเนี่ยบางทีอ่ะเขาบอกว่าเราโกรธเนี่ย มันไม่ได้โกรธครั้งเดียว อันนี้ก็พูดถึงทุกข์นะ แต่คล้ายๆกันนะ โกรธคนนี้เสร็จปุ๊บ กลับมาบ้านโกรธต่ออีก สมมุติว่าขับรถ เจอคนปาดหน้า โกรธมาก ซึ่งมันก็ควรโกรธอ่ะ ขับรถเฮงซวย โกรธเสร็จปุ๊บ ไม่จบ กลับมาที่บ้าน ทำไมคนเรามันขับรถเฮงซวยแบบนี้มา นี่คือโกรธรอบสองเนี่ย ความทุกข์เหมือนกันนะ เราผิดหวัง อ่า เป็นเรื่องปกติที่เราจะผิดหวัง เช่น สมัครงานแล้วเขาไม่รับเรา โอ้โห แย่ว่ะ ทำไมเขาไม่รับวะ โอ้โห เราเก่งสักขนาดนี้ อ่ะ ผิดหวังได้ฮะ ก็คนเขาไม่รับ แต่กลับบ้านมาผิดหวัง พรุ่งนี้ก็ผิดหวัง มะรืนก็ผิดหวัง อกหักก็เหมือนกัน ถ้าเราซ้ำไปเรื่อยๆเนี่ย มันคือเรา เราตามไปเอาทุกข์ในอดีตกลับขึ้นมา เอามา เอามาทุกข์ต่อ มันก็ไม่ได้ช่วยอะไร ไม่ได้ช่วยทำให้เราได้งานนะครับ ไม่ได้ช่วยทำให้แฟนเรากลับมานะครับ อันนี้ก็เป็นความหมายแล้วก็เป็นข้อแนะนำในการดำเนินชีวิตที่น่าสนใจเนี่ย เรื่องความสวยความงามมั่งนะบอกว่าทุกคนมีความงามในแบบของตัวเอง ทุกคนเป็นคนที่สวยที่สุดในแบบของเราเอง เป็นกำลังใจให้จริงๆมันมาจากคำถามนะว่าเออบางทีเราไม่สวยปุ๊บไม่มีแฟนไม่มีใครรักนะคุณคิดมากก็ให้ข้อคิดเห็นนะบอกว่าเฮ้ยความสวยมันมันยูนิคนะมันเป็นลักษณะเฉพาะตัวทุกคนมันมีความสวยของตัวเองอะความงามในของตัวเองอะนะ ไม่ได้แปลว่าต้องสวยแบบหน้าตาสวยแบบนางสาวไทยอย่างเดียว หรือต้องเป็นนายแบบอย่างเดียวไม่ใช่นะก็คือลักษณะบุคลิกอะไรหลายๆอย่างนะครับอ่าก็เป็นกำลังใจให้กับหลายๆคนด้วยนะ ถัดไปคือเขียนไว้ว่าแบบนี้ในหนังสือบอกว่าการหลีกหนีจากความทุกข์ จึงไม่เคยเป็นการหลบลี้จากปัญหาได้อย่างแท้จริง มีแต่การเผชิญหน้าและรับมือกับความทุกข์เท่านั้นที่จะทำให้เราผ่านทุกอย่างไปได้ จริงครับ จะหนีจะไม่ทำจะไม่นู่นมันมันก็เดี๋ยวมันก็จะกลับมาหาเราอีกฮะ แต่ถ้าเราเผชิญหน้าบอกว่ามาเจอกันนะครับแล้วรับมือสิ่งเหล่านั้นนะครับ เราก็จะผ่านความทุกข์ไปได้อย่างรวดเร็ว หรือเร็วกว่าการที่พยายามจะซ่อนพยายามจะหลบ นะ ผมพอมีประโยคนี้ก็คล้ายๆเรื่องหนี้นะผมนึกดันดันไปนึกถึงเรื่องหนี้ได้ไงก็ไม่รู้ คือบางคนเนี่ยวิธีการคือหลบหนี้ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ดีกว่า ฉันติดหนี้ฉันก็ไม่สนใจบิลมาฉันก็ฉีกทิ้งไว้อะไรเงี้ยมันไม่เคยปัญหา เราไม่เคยเจอวิธีการแก้ปัญหาหนี้ได้โดยจากวิธีการหนีหนี้ครับ เผชิญหน้าเลยมา หนี้เป็นเท่านี้ฉันจะทำยังไงเอานี่โหตั้งเยอะเอาไปคุยกับเจ้าหนี้ไหมขอลดดอกเบี้ยไหมไปคุยกับแบงค์ไหมขอประนอมหนี้ไหมอ่ะอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวสุดท้ายมันจะมันจะหาทางออกจนได้นะครับอย่าไปหลบหนีปัญหานะ แล้วหลายครั้งยิ่งหลบหนียิ่งยิ่งแย่นะครับ มาดูคำถัดไปครับก็บอกว่าการใช้ชีวิตที่ดีคงไม่ใช่ชีวิตที่ได้สิ่งใดที่ต้องการมาด้วยความรวดเร็วที่สุด แต่คือชีวิตที่มีเรื่องราวให้เราได้ยิ้มในทุกวัน เป็นเรื่องราวที่อยู่ในความทรงจำของเราอีกเนิ่นนานโอ้โหชอบมาก คือจริงๆชีวิตที่ดีไม่ใช่ชีวิตที่บอกว่าพรุ่งนี้อยากได้รถได้รถเลย ซึ่งถ้าใครนิยามชีวิตที่ดีเป็นแบบนั้น ผมว่าคนส่วนใหญ่คงมีชีวิตที่ไม่ดีหรอกมีคนหยิบมือในโลกอะที่แบบว่าอยากได้อะไรได้ทันทีอะนะครับ แต่แค่แบบ วันธรรมดาวันหนึ่งนะ อย่างผมอัดวันนี้นะ ผมมีแสงแดด มีอากาศที่ดีนะครับ ได้เจอคุณพ่อคุณแม่ ได้ยิ้มแล้ว แค่นี้คือชีวิตที่ดีละนะ ก็ก็เป็นอีกหนึ่งบทเรียนนะครับ อ่า มาดูถัดไปครับเขาบอกว่าไม่เป็นไรหรอกถ้าวันนี้จะเป็นวันที่แย่ ไม่เป็นไรหรอกหากทุกอย่างจะไม่เป็นเหมือนใจ เราแค่หยุดวันนี้ไว้แค่วันนี้ แล้วปล่อยให้วันใหม่ได้ทำหน้าที่ของมัน เป็นกำลังใจอีกเช่นเดียวกันนะครับว่า มันน่ามีวันที่แย่วันที่ดีนะผมเคยพูดอยู่เสมอในพอดแคสต์ผมว่า bad day ไม่ใช่ bad life วันที่แย่ก็อยู่ให้มันอยู่กับวันที่แย่ แล้ววันพรุ่งนี้มันคือวันใหม่แล้วไง มันมันก็คงไม่ได้แย่เหมือนเดิมหรอกนะ โอเค ถัดไปครับก็บอกการจะปรับตัวเข้าหากันได้ เราต้องเปิดหัวใจเราให้มากพอเพื่อจะเรียนรู้กันและกันนะ บางคนชอบไปโทษนะ บอกว่าทำไมเธอไม่ปรับตัวเธอไม่ปรับตัวไอ้ไอ้คนพูดนะส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ปรับตัวหาเขาด้วยนะบางทีต้องเปิดใจเนี่ยนะครับ เราถึงจะได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ อ่าเรื่องเพื่อนนะเรื่องเพื่อนก็บอกว่าเพื่อนไม่ห่วงกันได้ แต่เพื่อนจะไม่หึงหึงหวงกันแน่ๆก็บอกทำความสัมสัมพันธ์ให้ชัดเจนว่าจะเพื่อนหรือจะแฟนเอาไงนะเพื่อนหึงหวงนี่แปลกละ เฮ้ยเธอไปกับผู้หญิงคนไหนเนี่ยอ้าวแล้วทำไม ถ้ามันเป็นเพื่อนคงไม่ต้องมีคำถามแบบนี้หรือเปล่านะครับ ก็ทำความสัมพันธ์ให้ชัดเจนนะครับ โอเค ถัดไปนะครับก็บอกว่าวิธีการที่เราจะทำให้ความรักของเรายังคงดีอยู่ได้ในวันที่เราไม่อาจหลีกหนีความเปลี่ยนแปลงคือเราต้องเปลี่ยนความรักก่อนที่ความรักจะเปลี่ยนความสัมพันธ์ของเรานะ คืออารมณ์แบบนี้ครับ คนชอบพูดกันว่าทำไมเธอรักเราไม่เหมือนเดิม เขาบอกว่ามันไม่มีทางที่มันเหมือนเดิมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเข้าใจในการเปลี่ยนแปลงอันนั้นนะ ผมไม่ได้บอกว่าเอ่อต้องรักให้น้อยลงหรือต้องรักให้ ไม่รักแล้วรักเสร็จแล้วก็ควรจะไม่รักไม่ใช่แบบนั้น แต่ว่าความรักที่หวือหวาตอนต้นมันก็มันมันจะไปหวือหวาได้ตลอดเวลาจนกระทั่งอายุแปดสิบได้ไงอะนะมัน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 เป็นเปลี่ยนไปตามช่วงชีวิตเวลาอยู่แล้วนะเพราะนั้นเนี่ย เราจะต้องเข้าใจในความรักแบบนี้นะครับ ขออีกสักอันแล้วกันนะครับ คงไม่ได้จบทั้งเล่มนะครับ แต่ว่าผมเห็นว่ามันเป็นประโยชน์ก็เลย อยากที่จะรีวิวให้ให้ลึกนิดนึงนะฮะอาจจะสองตอนจบนะ คือเขียนไว้ว่าจงอย่าลืมว่าเราไม่ได้รักใครเพื่อให้หายเหงา และความเหงาไม่ควรมีเหตุผลทำให้เราอยากคบหรืออยากเลิกกับใคร คือบางคนเนี่ยไม่มีใครแล้วตอนนี้ฉันเพิ่งเลิกกับแฟนฉันต้องหาคนมาแทนให้ได้ มันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นนะครับ เราไม่ได้คบเพราะว่าเราเหงานะ เราคบเพราะว่าเราคิดว่าเรารักเขาจริงๆนะครับ เราชอบเขาจริงๆนะ โอเคนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ขอหยุดไว้ตรงนี้ ตอนแรกว่าจะพยายามรีวิวให้จบนะครับ แต่ว่าดูแล้วมันยังมีอีกหลายเรื่องเลย และผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนด้วย ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อกับหนังสือที่ชื่อว่ายากกว่าการได้มาคือการรักษาไว้ แล้วเราพบกันในตอนถัดไปครับ สวัสดีครับ